เดี๋ยวซื้อหยางหำน้อย ซื้อหยาง สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนวันนี้ซอจะพาทุกคนนะคะ ออกไปเที่ยวข้างนอกค่ะ เคยมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ พูดมาว่า ทำงานสวนทำงานร้านอาหารพากันทำงานเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ต้องหาเวลาออกไปเที่ยวบ้างนะคะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงวันนี้มีโอกาสแล้วนะคะ เราจะออกไปเที่ยวข้างนอกกันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเที่ยวนะคะซอพาพี่ชินกับแม่ย่าไปหาหมอก่อนนะคะ วันนี้หมอนัดพอดีค่ะ ไปหาหมอเสร็จเราก็จะไปหาข้าวกินอร่อยๆแล้วเราก็จะไปเที่ยวหมู่บ้านพื้นเมืองของเกาหลีค่ะ หมู่บ้านที่ถูกสร้างขึ้นมา 500 ปีแล้วนะคะ แล้วหมู่บ้านนั้นก็จะมีคนอาศัยอยู่ในนั้นจริง ๆ ด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองแล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็จะไปถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ นี่ มันจะเป็นตึกนะคะ แล้วก็แต่ละชั้นก็จะทำนู่นทำนี่แตกต่างกันไปนะคะ นี่ที่บันไดก็จะมีเขียนบอกนะคะ เทริมียงชื่อ นะคะ เนี่ยชั้น 2F ทำเกี่ยวกับอะไร มันก็จะดูแบบว่าเก่าๆ บันไดไม่ค่อยสะอาด แต่พอเวลาเปิดเข้าไปในคลินิกของคุณหมอนะคะ สะอาดมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แม่เข้าห้องน้ำ ถึงแล้วค่ะ ส่วนห้องตรงเนี้ยเป็นห้องนั่งรอค่ะน่าจะมีโซฟานั่งรอ แล้วก็ส่วนเครื่องอันเล็กๆนี่คือเป็นเครื่องทำความอุ่นนะคะ นี่มันก็จะอุ่นๆค่ะ นะคะเครื่องกดน้ำน้ำเย็นน้ำอุ่น ตู้เย็นกาแฟมีให้กินนะคะ กาแฟฟรีค่ะ แล้วก็มีพวกทีวีให้ดูด้วยนะคะ สอกับพ่อก็จะมานั่งรอนะคะ ในนี้ในห้องนี้ค่ะ ตรงห้องที่แม่ทำเข้าไปถ่ายไม่ได้เนาะ คนหนึ่งก็ใช้เวลา ประมาณ 40 นาทีนะคะ คุณหมอเขาก็จะมีเครื่องนะคะ เหมือนเป็นคล้ายๆแบบว่าเตียงนอนเราก็นอนลงไปบนเตียงนะคะแล้วก็ล็อกขาไว้แล้วคุณหมอก็จะยืดเตียงออกแล้วตัวเราก็จะยืดไปตามค่ะแบบยืดกระดูกเราก็จะยืดออกไป เอียงแบบโยกขึ้นโยกลงเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็มีกดกระดูกสันหลังของเรานะคะไล่กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เสร็จอันนี้เราก็ย้ายไปอีกเตียงหนึ่งนะคะ ก็ค่ะเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงนะคะก็คงได้กลับแล้วค่ะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินกันนะคะทุกคน เรียบร้อยกันแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะไปที่ร้านอาหารกันค่ะ ว้าวสวยนะ 엄청 예뻐요. 못해요.
저기 있네, 여민들.
สวยมากบ้านสวยมาก
저 안에요.
ตรงนู้นด้วยนะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
잠시 후 목적지가 왼쪽에 있습니다.
요즘엔 다 찾아댕겨.
우리 담당 저렇게 치면 좀
ทางเข้าหน้าร้านนะคะทุกคน สวยๆ เมนูอาหารค่ะ ว้าว ว้าว สวยมากเลยค่ะ ข้างล่างมีน้ำด้วยค่ะ แล้วซื้อหยังหำน้อย ซื้อหยังจ๊ะ ฮะฟังภาษาไทยรู้เรื่องบ่ภาษาอีสานเนี่ย ฮะฟังออกบ่ ก็จะมีรองเท้าเปลี่ยนด้วยนะคะมีลายรองเท้าน่ารักให้เลือกด้วยค่ะก็เอาลายนี้ ไปหาแม่ดีกว่า 엄마 예뻐요 ไปด้วย นี่ดูประตูทางเข้ามาค่ะ ถ้าอยากนั่งโต๊ะก็ไปอีกห้องนั้นนะคะเนี่ยที่มีคนนั่งอยู่ นี่ก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งสมัยก่อนเนาะทุกคนนั่งพื้น อ๋อ นี่ประตูบ้านสมัยก่อนนะทุกคน แล้วก็มีประตูเล็กๆด้วยนะคะ เขาทำร้านอาหารออกแนวบ้านเกาหลีสมัยก่อน อย่างนี้เป็นประตู น่ารักมากเลยค่ะ
그놈이 되는 차 안에서는 아무 데나 괜찮아.
โคมไฟข้างบน เมนูอาหาร เรานั่งพื้นแต่มีเก้าอี้นั่งให้ด้วยนะคะ มันไม่ใช่เก้าอี้เนาะ แบบนั่งแล้วก็พิงหลังได้ด้วยค่ะ เราจะนั่งดู เวลามาที่โต๊ะอาหารผู้น้อย เราเป็นเด็กเราก็ต้องรินน้ำให้ผู้ใหญ่ก่อนนะคะ แต่จริงๆถ้าอยู่กับครอบครัวก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ที่บ้านไม่ถือนะคะ
주영이도 고기 썰어줘요.
감사합니다. 짠. 짠.
โอ้ นี่ทุกคนช้อนสวยมากเลยค่ะ ทองนะคะ ช้อนตะเกียบ เขาก็ล้างเสร็จก็ใส่ซองให้เราเรียบร้อยเลย เคียงก็มาแล้วนะคะ มียำสลัดค่ะ ก็คือสลัดแอปเปิ้ล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยำผักกาดขาวนะคะ แล้วก็เป็นผัดลูกชิ้นปลาค่ะ แล้วก็มีซุปหัวไชเท้า ก็เป็นกิมจิผักกาดค่ะ กิมจิใบหัวไชเท้า แล้วก็ผักกาดขาวผสมกัน
묵,
มุก
도 토리묵.
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นวุ้นนะคะ ราดกับซอสค่ะ แล้วก็ผักลวกนะคะ นี่เป็นข้าวยำเนาะ
무 생 채.
ข้าวยำเกาหลีค่ะ
ใช่ครับ
ข้าวยำเกาหลีก็มีหลายแบบนะคะ แม่กับพ่อกินข้าวยำ ซอกับพี่ชินกินปลาค่ะ เอาใส่แล้วก็คลุกๆกับข้าวนะคะ
이거 남으면
ใส่คุชูจัง แล้วก็ใส่น้ำมันงาค่ะ แล้วก็คลุกไปคลุกมานะคะ ให้เข้ากัน ถ้าบ้านเราก็คือข้าวผัดนะคะ
맛있게
มาชิเกตะ
네, 감사합니다.
มาแล้ว ปลามาแล้วค่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ มาเด้อไปเอามาเด้อไปเอามาเด้อบักหลาเด้อเอ้ยสิโยนไปพุ่นเด้อ แลนหันหันเด้อเอาหนึ่งสองสามไป เมื่อกันเด้อพี่กลับก่อนนะบ๊ายบายกลับก่อนนะหนู ถึงแล้วนะคะ หมู่บ้านพื้นเมืองโบราณ ที่นี่นะคะมีอายุราวๆประมาณ500ปีเลยนะคะทุกคนโอ้ หมู่บ้านนี้นะคะ ตั้งอยู่กลางทุ่งนาค่ะ แล้วก็จะล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ ข้างในก็จะมีบ้านเรือนด้วยค่ะ ประมาณ86หลังนะคะ มีคนอาศัยอยู่ในนั้นจริงๆด้วยค่ะทุกคนสืบทอดกันเป็นรุ่นต่อรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ มีค่าบัตรด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ 2,000 วอน เด็ก 1,000 วอนค่ะ เรามาโชคดีมากเลยค่ะ มาวันจันทร์นะคะ ทุกวันจันทร์ฟรีไม่ต้องเสียค่าบัตรค่ะ โชคดีมากเลย ที่มันกว้างมากเลยนะคะ พ่อกับแม่ไม่รู้เดินไปไหนแล้วนะคะ เหลือแค่ซอกับพี่ชิน เดินนำไปก่อนลุยๆเลยค่ะ หาไม่เจอเลย เรานะคะจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะคะ ซอก็ไม่เคยมานะ ซอมาครั้งแรกค่ะ แล้วก็ดูๆไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน ไปด้วยค่ะไป มีสวนผักด้วยนะคะ สวน เหมือนในซีรีส์เลยค่ะ เหมือนมากๆเลย ดูสิดูบ้านบ้านสวยมาก โอ้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีคนอยู่จริงๆนะคะ เป็นบ้านคนจริงๆค่ะ ข้างในก็เป็นโรงแรมนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย ต้องการเข้ามาพักก็โทรนะคะ เข้ามาจ่ายตังค์เข้าไปนอนข้างในได้เลยค่ะ มีของขายหน้าบ้านด้วย โอ้ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ เฟิร์นนั่งตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงนี้
예쁘네.
เราเข้าไปไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเรามาเดินถ่ายรูปได้นะคะ โอ้ย เป็นเหมือนหมู่บ้านในซีรีส์เลยค่ะ ก็คือเขาทำไร่ทำนากัน แล้วก็ปลูกผักกาดกันจริงๆเลยนะคะ
ไปไหน
มีรถมีกองข้าวด้วย เย็บโปไหมเย็บโปไปถ่ายดิเชิญถ่ายรูปให้
ตรงนี้นะคะจะเป็นโรงสีสมัยก่อนค่ะ เป็นเครื่องใช้บดเปลือกเมล็ดพืชนะคะ แต่ว่าจะใช้ประมาณ2คนนะคะ ช่วยกันเหยียบค่ะ
ที่ดินปัง โรงแรมเหมือนกันนะคะทุกคนเนี่ยโรงแรม ให้ตังค์แล้วก็เข้าไปนอนเลยค่ะ นี่เรามาเที่ยวแล้วก็เข้าไปไม่ได้นะคะ แต่เราก็ถ่ายรูปได้ค่ะ สถานที่ถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ โอ้สวยมากๆเลย นี่นะคะ ตรงที่เขามาถ่ายหนังถ่ายละครกัน สถานที่แบบนี้เลยค่ะ ฮะ 엄청 예뻐요? โหต้นไม้หลายร้อยปีมากๆเลยค่ะ โหยังใหญ่ อุ้ยใหญ่มาก เหมือนยีราฟเลย อ๋อ นี่แม่กับพ่ออยู่ที่นี่นะคะ อยู่หมายเลข3หูไกลมากเลยค่ะ หมายเลข3นี่เราอยู่กันที่นี่เลยตรงนี้นะคะ เดินกัน
บ้านนี้สวยดีค่ะ มีไหเยอะดี เรามาเที่ยวที่นี่ต้องไม่ส่งเสียงดังนะคะทุกคน เพราะว่าข้างในบ้านมีคนอยู่จริงๆค่ะ
อ๋อบ้านนี้สวย มีดอกไม้ด้วย หลังคาบ้านนะทุกคน ใช้ฟางข้าวมามุงหลายชั้นมากๆเลยดูดิค่ะ ดูข้างใน ประตูบ้าน นี่ประตูบ้านดู อย่างปลอดภัยเลย โอ้ประตูบ้านน่ารักมาก
ถ้าซอมาเดือนที่แล้วนะคะ ที่นี่จะมีแต่สีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ เดือนที่แล้วมีใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ สวยมาก แต่ไม่เป็นไรเนาะ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขเหมือนได้มาเที่ยวกับพวกเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย